โอ้ยนอนไม่หลับเลยครับ เสียงดังมากๆจากข้างบ้าน แก้ปัญหายังไงดี ก็ต้องบอกงี้ว่า ข้างบ้านอีกแล้วนะคือถ้าโชคดีคุณเป็นบ้านเดี่ยว อันนี้มันก็ระดับหนึ่งนะเสียงมันก็ถูกถูกถูกเว้นจังหวะของตัวความห่างระยะห่างของบ้าน แต่ถ้าคุณเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยนะโอ้โหบรรลัยเลยทีเนี้ย ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์แล้วกัน ผนังที่มันเชื่อมติดกันเนี่ยนะครับ คุณกรุวัสดุซับเสียงไปเลยนะฮะการที่คุณกรุไปเลยเนี่ยมันก็ทำให้เสียงจากข้างนอกไม่เข้า เสียงจากข้างในไม่ออกหนึ่งเลยคุณก็อยู่บ้านแล้วก็รู้สึกมีความสุขสงบเงียบนะฮะวัสดุซับเสียงเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ มันจะมีวัสดุที่ซับเสียงเนี่ยเข้ามาฟุบแล้วค่อยๆเบาลง กับวัสดุที่มันกันเสียงก้องนะฮะคือเวลาเสียงมันมาปั๊บแล้วมันเด้งออกเนี่ยแต่ว่ามันจะเด้งออกไปทางเดียวกัน ด้วยความที่มันมีผิว texture ที่มันทำให้คลื่นเสียงมันมาปุ๊บแล้วมันก็แตกกระจายมันก็จะ soft ลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจนะฮะนู่นเลยฮะมันจะมีวัสดุเรียกว่า acoustic board แปะไว้เลยครับ ผนังด้านที่จะต้องติดเพื่อนบ้านเนี่ยกรุไว้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบ้านเดี่ยวล่ะครับ ผมมองว่านอกจากที่คุณใช้วัสดุซับเสียงนะ อันนี้คุณอาจจะเลือกที่จะเปลี่ยนหน้าต่างได้ด้วยนะครับ เพราะว่าหน้าต่างเนี่ย Euro Profile เนี่ยมันจะช่วยกันเสียงบล็อกเสียงได้ดีมากๆ ผมเคยไปทำบ้านใกล้แบบสนามบินเนี่ยนะหมู่บ้านธนาซิตี้เนี่ยโอ้เสียงเครื่องบินดังมาก แต่พอสุวรรณภูมิไงแต่พอผมใช้แบบ Euro Profile แล้วแบบเลือกกระจกแบบซีลดีๆนะพอเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บโอ้โหแบบ เงียบเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณ จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ในเมื่อคุณซื้อบ้านแล้วมันมีอ่ะ ในแง่ของดีไซน์มันแก้ปัญหาได้ เพียงเท่านี้เองคุณก็สามารถอยู่บ้านแล้วก็มีความสุขได้ครับ